สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาพูดถึง buff พื้นฐานในเกมทั้งหมดนะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ พี่รีวิวด้วยความเข้าใจของพี่นะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ buff ตัวแรกนะครับ คือการติดสถานะเลือดไหลหรือ bleed นะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เสียเลือดตลอดเวลานะ buff ตัวที่2นะครับ Burning หรือว่าการติดสถานะไฟไหม้นะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เสียเลือดตลอดเวลานะ แล้วก็เสียหลอดพลังด้วยนะครับ ตัวที่3นะครับ Poison หรือพิษนะ ศัตรูที่ติดสถานะ Poison นะครับ จะเสียเลือดเรื่อยๆนะ แต่จะเสียช้ากว่าการติดสถานะ bleed หรือเลือดไหลนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Blind หรือว่าติดสถานะตาบอดนะ หากติดสถานะตาบอดนะครับ ผู้ที่ติดสถานะตาบอดจะตีไม่โดน 50% นะ ต่อมานะครับ Cripple หรือกระดูกหัก หากติดสถานะกระดูกหักนะครับ จะไม่สามารถใช้ท่า Special Attack หรือท่าโจมตีได้นะ ต่อมานะครับ Curse หรือการติดคำสาปนะ ตัวละครที่ติดสถานะคำสาปนะครับ จะไม่สามารถโจมตีติด Critical ได้นะ ตัวต่อมานะครับ Death Mark หรือว่าลางแห่งความตายนั่นเอง ตัวละครที่ติดสถานะ Death Mark นะครับ จะไม่สามารถเป็นอมตะได้นะ ต่อให้อัพสายอมตะมานะครับ ต่อมานะครับ สถานะ Fear หรือว่าความกลัวนะครับ ตัวละครที่ติดสถานะ Fear หรือว่ากลัวนะครับ จะถูกบังคับให้กลับเข้ามาในทีมนะ แล้วก็เอาตัวละครตัวใหม่มาเล่นนะครับ ตัวต่อมานะครับ Freeze หรือโดนแช่แข็งนะ ตัวละครที่โดน Freeze หรือแช่แข็งนะครับ จะเป็นสถานะติดสถานะน้ำแข็งนะ ตัวต่อมานะครับ Frostbite หากตัวละครติดสถานะ Frostbite นะครับ จะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็ลดหลอดพลังงานไปเรื่อยๆนะ ตัวต่อมานะครับ Incurability นะ หรือก็คือการเป็นอมตะหรือคงกระพันนะครับ ตัวละครที่ได้รับ buff นี้นะครับ จะสามารถเป็นอมตะได้ชั่วครู่นะ ตัวต่อมานะครับ Power Drain หรือการลดหลอดพลังงานนะครับ ตัวละครที่ได้รับสถานะ Power Drain เข้าไปนะครับ จะโดนลดหลอดพลังงานนะ ตัวต่อมานะครับ Shield Break หรือว่าการติดสถานะเกราะแตกนะ ตัวละครที่ติดสถานะ Shield Break นะครับ จะมีออร่าขึ้นมาเป็นสีส้มนะ จะได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สถานะ Silent หรือว่าความเงียบนะ จะป้องกันตัวละคร 60% นะ ถ้าหากตัวละครนะครับได้รับผลของท่า Special Attack 1 นะ หรือการขโมยพลังนะครับ ตัวต่อมานะครับ Slow หรือว่าเคลื่อนที่ช้านะ ตัวละครที่ติดสถานะนี้นะครับ จะเคลื่อนที่ช้าลงนะ ตัวต่อมานะครับ Snare หรือว่าการล็อกนะ ตัวละครที่ติดสถานะ Snare หรือว่าบ่วงนะครับ จะไม่สามารถนำตัวละครอื่นในทีมมาเล่นได้นะ ตัวต่อมานะครับ Choke หรือว่าตัวเปียกนะครับ ตัวละครที่ติดสถานะตัวเปียกนะครับ จะเคลื่อนที่ช้าลงนะ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ถ้าเกิดโดนสายฟ้าฟาดนะ จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นครับ ตัวต่อมานะครับ Stun นะ ตัวละครที่ได้รับผลจากการติดสถานะ Stun นะครับ จะติดสถานะมึนงงนะ ตัวต่อไปนะครับ Weaken หรือว่าติดสถานะอ่อนแอนะ ตัวละครที่ติดสถานะอ่อนแอนะครับ จะทำให้การโจมตีเบาลงนะ ตัวต่อมานะครับ Dispel หรือว่าการล้าง buff นะ ตัวละครที่ได้รับสถานะนี้นะครับ จะล้าง debuff ทั้งหมดที่ติดตัวไปนะ หรือว่าการติดสถานะที่ไม่ดีทั้งหมดนะครับ จะโดนลบออกไปทั้งหมดนะ ตัวต่อมานะครับ Invulnerability นะ ตัวละครที่ติดสถานะนี้นะครับ จะไม่สามารถฮิวเลือดได้นะ รวมถึงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ จะโดนปิดการทำงานหมดนะ ตัวต่อมานะครับ สถานะรักหรือว่าโชคนะ จะเพิ่มอัตราการติด critical 100%นะ ตัวต่อมานะครับ Power หรือการสร้างพลังงานนะ ตัวละครที่ได้รับผลของพลังนะครับ จะสามารถสร้างหลอดพลังงานเร็วขึ้นนะ ตัวต่อมานะครับ Regeneration ตัวละครที่ได้รับผลของ Regeneration นะครับ จะสามารถรีพลังงานเลือดได้นะ ตัวต่อมานะครับ Shield หรือสถานะโล่นะ ตัวละครที่ได้รับผล Shield นะครับ จะเพิ่มเกราะป้องกันให้กับตัวละครนะทำให้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ ตัวต่อมานะครับ Speed หรือความเร็วนะ ตัวละครที่ได้รับผลของ Speed นะครับ จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะทำให้โจมตีเร็วขึ้นนะครับ ตัวต่อมานะครับ Strength หรือพละกำลังนะ ตัวละครที่รับผลของ Strength นะครับ จะเพิ่มความเสียหายมากขึ้นในการโจมตีนะ ตัวต่อมานะครับแวมไพร์หรือการดูดเลือดนะ ตัวละครที่รับผลของแวมไพร์นะครับ จะสามารถโจมตีดูดเลือดฝั่งตรงข้ามได้นะ ตัวต่อมานะครับ ก็เป็นความสามารถเฉพาะของเออร์แม็กนะ สถานะนี้นะครับเรียกว่า Soul Siphon นะ จะคล้ายกันกับเลือดไหลแล้วก็พิษนะครับ จะลดหลอดเลือดของเราเรื่อยๆนะครับ หากเออร์แม็กถูกกำจัดครับ สถานะจะยังอยู่ต่อไปนะครับ จะไม่หายนะ แล้วก็สถานะตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ Devil Dust นะครับ ถ้าหากตัวละครนะครับที่ได้รับผลจาก Devil Dust นะ จะทำให้ได้รับผลตาบอด 50%นะ แล้วก็จะได้รับความเสียหายจากไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับ 50%โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเราไว้เจอกันครั้งหน้านะ